สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับหยิบยกเอาข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการตอกย้ำนะครับว่ามีนักการเมืองที่โกงชาติบ้านเมืองจริง แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าชัยวุฒิเดือดซัดนักการเมืองโกงมีปัญหานะครับประเทศไม่ได้มีปัญหาเลย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้ขึ้นเวทีปราศัยครับที่จังหวัดสิงห์บุรี ชัยวุฒิบอกว่าอย่างนี้ครับ ทุกวันนี้เนี่ย มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง พยายามจะหาเสียงเลือกตั้งด้วยการพูดจาดราม่า เข้าใจคำว่าดราม่าใช่ไหมครับคือพูดจริงบ้างใส่สีปรุงแต่งบิดเบือนเพื่อหาเสียงบ้าง อะไรก็ไม่ดีประเทศไทยเนี่ยเสียหายไปหมดเศรษฐกิจก็ตกต่ำเพราะว่าปฏิวัติรัฐประหาร มันก็ไม่ใช่นะครับ เขาปฏิวัติผ่านมาตั้งแปดปีแล้วนะครับวันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารแล้วล่ะครับมันเป็นเรื่องของการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย แต่ที่สำคัญประเทศไม่ได้เสียหายนะครับ บางคนทำธุรกิจที่เขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์พูดชื่อได้เลยก็ได้คือบริษัทแสนสิริ ปีที่แล้วกำไรประมาณ สองพัน ล้านบาท ปีนี้กำไรประมาณ สี่พัน ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัวแปลว่าอะไรล่ะครับ เศรษฐกิจดีขายบ้านได้ เพราะถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาไม่ซื้อบ้านกันหรอกครับบ้านหลังหนึ่งนี่หลายสิบล้านด้วยนะครับในกรุงเทพเนี่ย ขณะที่อุตสาหกรรมรถยนต์เติบโตขึ้นทุกปี ช่วงสิบปีมานี้ไม่มีตกเลยนะครับ มีโควิดก็ยังส่งออกได้ อุตสาหกรรมเติบโตให้โบนัสพนักงานทีหนึ่งแปดเดือนเก้าเดือนต่อเนื่องกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ปฏิวัติและอุตสาหกรรมรถยนต์ธุรกิจก็ไม่ได้มีปัญหานะครับการออกมาพูดว่าปฏิวัติแล้วเศรษฐกิจตกต่ำมาก ประชาชนเดือดร้อนมันไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นเลยมันเป็นเพียงการสร้างวาทกรรมการสร้างภาพเพื่อให้คนเนี่ยเกลียดชังกัน และคิดว่าจะสร้างคะแนนนิยมให้กับนักการเมืองเท่านั้นเองซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐเราไม่ทำครับ การข้ามความขัดแย้งคือไม่ทะเลาะกัน ไม่โจมตีกัน พูดแต่สิ่งที่จะมาทำให้ประชาชน วันนี้ควรจะพูดแต่เรื่องที่อยากจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเท่านั้นแหละครับเพราะว่าเรื่องใหญ่พี่น้องประชาชนเข้าใจอยู่แล้วคือการก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มีรัฐบาลที่ดีมีเสถียรภาพบ้านเมืองสงบสุขประชาชนจะได้ทำมาหากินได้อันนี้เป็นอันดับแรกที่เราต้องทำแต่หลังจากที่บ้านเมืองเดินหน้าได้แล้วเนี่ยวันนี้ ปัญหาใหญ่ของคนไทยคือปัญหาเศรษฐกิจน้ำมันแพงแก๊สหุงต้มอยากให้ลดราคาไหมล่ะครับ ใช้ทุกบ้านอยู่แล้วดีครับ พอลดค่าแก๊สเราก็จะเหลือเงินในกระเป๋ามากขึ้นเราจะได้มีเงินไปซื้อของไปดูแลลูกหลานของเราแต่พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย บอกว่าจะเติมเงินดิจิตอลให้คนละ หนึ่งหมื่น บาท ใช้ไม่เป็นคนใช้ก็ใช้ไม่เป็น ร้านค้าตอนรับมาเขาบอกว่าเงินดิจิตอลจะได้ตรวจสอบได้จะได้เก็บภาษีได้ร้านค้าเขาก็ไม่เข้าโครงการ ผมก็งงว่าจะให้เงิน หนึ่งหมื่น บาททำไมต้องทำให้มันยากล่ะครับก็ใส่แอปเป๋าตังก็ได้นี่ครับ โอนเข้าบัญชีก็ได้ครับมีบัญชีทุกคนอยู่แล้ววันนี้ทุกคนมีการโอนเงินเป็นเงินสดใช่ไหมครับ โอนเงินมาเลยดีกว่าไหมครับแต่ทำยากทำไมก็ไม่รู้มันทำไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้คนไทยเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วนะครับ